อิทธิฤทธิ์ แพ้บุญญาฤทธิ์ บุญญาฤทธิ์ แพ้กรรมวิบาก นะครับ สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครอยู่เหนือกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชม คลิปนี้นะครับผมก็มีวัตถุธาตุกายสิทธิ์นะครับตระกูลคดนะครับ มาให้ อาจารย์เพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมเนี่ยได้ร่วมกันศึกษานะครับถือเป็นกรณีศึกษาร่วมกันรวมทั้งไปถึงเรื่องของความเชื่อนะครับ ก็ขอ บอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ซึ่งคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเลยนะครับน้องชัยขออนุญาตเรียกน้องชัยชื่อเล่นนะครับเอาน้องชัยต้องขอบคุณมากๆที่เอื้อเฟื้อนะครับ ภาพนะครับ ที่น้องชัยได้มีประสบการณ์แล้วก็ได้ครอบครองวัตถุธาตุกายสิทธิ์นะครับชิ้นนี้ แล้วก็เอื้อเฟื้อมาให้ผม เพื่อจะ ทำคลิปนะครับผม นำมาให้เพื่อนๆนะครับที่รักและศรัทธาในเครื่องรางของขลังโดยเฉพาะตระกูลเหล็กไหลตระกูลของคดธาตุกายสิทธิ์ต่างๆนะครับก็น้องชัยเองเขาก็เป็นคนที่ชื่นชมชื่นชอบนะครับศรัทธามาทางด้านนี้โดยเฉพาะ ของธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลตามธรรมชาตินะครับ น้องชัยเขาก็ศึกษาแล้วก็มีความรู้มาทางด้านนี้พอสมควรแล้วก็มีวัตถุธาตุกายสิทธิ์ต่างๆไว้ในครอบครองพอสมควรนะครับ สำหรับ ชิ้นนี้เลยนะครับที่น้องชัยเขาเอื้อเฟื้อมาให้เนี่ยผมพิจารณาแล้วแปลกนะครับถือว่าเป็นวัตถุธาตุที่แปลกมากๆนะครับ ก็ตามคลิปเลยนะครับเพื่อนๆก็สังเกตแล้วก็ศึกษาไปพร้อมๆกันเลย นะครับว่ามันพิเศษมันแปลกยังไงนะครับ สำหรับธาตุกายสิทธิ์ก้อนนี้นะครับน้องชัยก็ได้เล่านะครับ ถึงที่มาที่ไปให้ฟัง นะครับ น้องชัยเนี่ยเขารู้จักกับ น้องคนหนึ่ง ก็เป็นคนทางภาคอีสานนะครับก็ได้ไปตั้งรกรากทำงานที่จังหวัดกระบี่เขตเขาทอง นะครับแถวนั้นก็จะมี ภูมิลำเนาเป็นป่าเขาอยู่ นะครับซึ่งน้องคนนี้นะครับหลังจากที่เลิกงานหรือยามว่างๆเนี่ยน้องคนนี้เขาก็มีความนิยมชมชอบที่จะ เดินเที่ยวชมธรรมชาติ บังเอิญนะครับเขาได้ไปเจอกับหินก้อนหนึ่ง นะครับเห็นลักษณะแปลกๆ แต่ที่สำคัญเลย มันมีเสียงกึกกักกึกกักนะครับน้องคนนี้เขาก็ได้เก็บมา ด้วยความสงสัยนะครับว่าเอ๊ะมัน มีอะไรกึกกักกึกกักเสียงดังข้างในทั้งที่มันเป็น ก้อนหินนะครับเป็นลักษณะของก้อนหิน อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับ ด้วยความสงสัยจากนั้น น้องเขาก็ได้ทำการนะครับเอาหินก้อนนี้มาสอบถามกับ ครูบาอาจารย์รวมทั้งน้องชัย นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ได้ศึกษา แล้วก็ ความสงสัยยังไม่คลี่คลายนะครับนอกจากจะ ทุบดูเท่านั้นนะครับแต่ก็เป็นที่น่าเสียดาย ผมก็ได้สอบถามไปยังน้องชัยว่าก่อนหน้าจะทุบเนี่ยได้ถ่ายภาพเอาไว้หรือไม่ น้องชัยบอกว่าไม่ได้ถ่ายเอาไว้เลยเพราะว่าไม่ได้เอะใจว่าจะมีอะไรหรือว่าจะได้เอามาเผยแผ่เพื่อทำการศึกษาคือไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะครับ ก็ด้วยความสงสัยนะครับผู้เป็นเจ้าของนะครับอยากรู้ว่ามันคืออะไรอยู่ข้างใน ก้อนหินนะครับก้อนที่เจอเนี่ย หลังจากนั้นนะครับผู้เป็นเจ้าของก็ได้ทำการทุบ นะครับผลปรากฏว่า อย่างที่เห็นในคลิปเลย นะครับ มันมีก้อนธาตุนะครับเล็กๆฝังตัวอยู่ข้างใน ซึ่งคล้ายๆโลหะมีความแวววาวพอสมควร นะครับคล้ายๆโลหะเหล็ก นะครับ ส่วนรังฝักเนี่ยนะครับผมก็จะมีลักษณะคล้ายๆหิน ปนเหล็กนะครับคล้ายๆหินปนเหล็กดูจากภาพ จากการสอบถามน้องชัยนะครับ น้องชัยบอกว่า ก้อนหินก้อนนี้เมื่อทุบออกมาแล้วมีลักษณะเช่นนี้ เขาเรียกว่าคตเหล็ก นะครับ ซึ่งคตเหล็กเนี่ยก็จะมีความหน้าตาละไม้คล้ายๆคตปรอท นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกัน อีกทีหนึ่งว่าคตปรอทกับคตเหล็กไหลมีความแตกต่างกันอย่างไร นะครับหลังจากนั้นนะครับ ทุกคนก็อย่างว่านะครับผมจริงๆก็อยากให้มันอยู่แบบสมบูรณ์นะครับผมเป็นก้อนหินก้อนธาตุที่สมบูรณ์แต่ไม่ว่าใครนะครับผู้ครอบครองผู้เป็นเจ้าของเนี่ย ก็อยากรู้อยากเห็นนะครับว่าข้างในมันคืออะไรสุดท้าย นะครับก็ต้อง ทุบเพื่อพิสูจน์ดู นะครับแล้วเราก็ได้ศึกษา นะครับสิ่งที่น้องชายเรียกว่า คตเหล็ก นะครับในเรื่องของความเชื่อก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม นะครับการที่นำเสนอเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้มี เจตนาหรือว่าไม่ได้มาชี้นำให้เชื่อนะครับผม ไม่ได้มาชี้นำให้เกิดความงมงาย ในเรื่องของความเชื่อของธาตุกายสิทธิ์ของคดนะครับเพียงแต่มันมี ของที่มาจากธรรมชาติแล้วเราก็ไปค้นพบไปเจอ แล้วมีการนะครับทุบพิสูจน์ เมื่อผลมันออกมาแบบนี้ตามที่ในคลิป เราก็เอามาให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับผม ได้ร่วมกันศึกษา ส่วนแนวทางในการศึกษาขององค์ความรู้ต่างๆเพื่อนๆฟังแล้ว นะครับพิจารณา ศึกษาร่วมกันถึงความเป็นไปได้ นะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อ นะครับก็ต้องฝากตรงนี้ ไม่ได้พูดให้เชื่อไม่ได้พูดให้งมงาย นะครับ แต่นำมาให้ดูให้ชมให้ศึกษา นะครับแล้วก็เรื่องของคดเรื่องของธาตุกายสิทธิ์เรื่องของความเชื่อ ในเรื่องของเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์ต่างๆเนี่ยมีมานมนานมีมาช้านาน นะครับตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับก็ตกทอดสืบทอดกันมา ก็อยู่ที่ว่า ใครจะพิจารณาแล้วจะเชื่อหรือไม่เท่านั้นเองนะครับ จากภาพในคลิปนะครับผมก็คือคดเหล็กนะครับคดเหล็กนี้ก็เกิดจากแร่โลหะนะครับผมประเภทเหล็ก แทรกตัวผ่านของก้อนหินนะครับเข้าไปจับตัวเป็นก้อนอยู่ภายใน ซึ่งเรียกว่าคดเหล็กเนี่ยนะครับก็มีลักษณะที่คล้ายกันกับคดปรอทนะครับผมแต่ผิดกันที่เนื้อแร่ของคดเหล็กนะครับผมจะเป็นแร่โลหะที่มีมวลหนานะครับหนาแน่นกว่าอาจจะมีน้ำหนักกว่า นะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วก็คล้ายๆกันนะครับ เมื่อนำมาล้างหรือว่าเช็ดถูเนี่ยจะมีความแวววาวสวยงามนะครับผมแต่วรรณะสีสันนะครับอาจจะมีแตกต่างกัน เนื่องจาก โลหะของคตเหล็กก็อย่างที่บอกตามชื่อเลยนะครับผมว่ามีโลหะในส่วนผสมของเหล็กเยอะ ส่วนปรอทก็คตปรอทนี่ก็จะมีโลหะประเภทปรอทพายปรอท ซึ่งจะมี วรรณะออกสีขาวนวลกว่านะครับ ซึ่งจะมี โลหะปรอทนะครับผม เป็นส่วนประกอบหลักนะครับ จึงได้ชื่อเรียกว่าคตปรอท เมื่อพบเจอนะครับผมที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับสำหรับคดหินเนี่ยนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะฝังตัวอยู่ในฝักหรือที่เรียกว่ารังนะครับ ฝังตัวอยู่ในก้อนหิน บางก้อนนะครับผม อาจจะมีเสียงดังกึกกักกึกกักนิดเดียวนะครับ เนื่องจากโพรงด้านในอาจจะเล็ก บางก้อนอาจจะมีขนาดที่ใหญ่ บางก้อนอาจจะมีขนาดที่เล็กนะครับผมก็ไม่แน่นอนเสมอไป สำหรับคดเหล็กนะครับผมอาจจะเจอได้ตามพื้นที่ทั่วไป ตามป่าเขาลำเนาไพรต่างๆนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น ของธาตุกายสิทธิ์ที่หาชมได้ยากมากๆนะครับ ซึ่งผมก็ศึกษามานานก็ไม่เคยพบเจอนะครับ ในลักษณะที่เป็นรังที่สวยงามสมบูรณ์แบบที่เห็นในคลิปนะครับ ก็ถือว่าโชคดีที่ได้นำมาให้ชมและได้ศึกษานะครับ รวมทั้ง เราได้ รู้ว่าธรรมชาติเนี่ยนะครับผม สร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม แล้วก็ซ่อนอะไรที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ว่ายังมีของชนิดนี้นะครับ สิ่งนี้ และที่สำคัญนะครับ ก็มีความเชื่อในเรื่องของ การที่ธาตุกายสิทธิ์เหล่านี้มีอาถรรพ์ในตัวมีพลังงานในตัว ซึ่งตามความเชื่อแล้วนะครับผม ธาตุกายสิทธิ์เหล่านี้ก็จะมีเทพเทวดาเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาเป็นผู้ครอบครองรวมทั้งพญานาค ยักษ์คนธรรพ์นะครับ แล้วก็พญาครุฑ ซึ่งก็ นะครับ มาปกปักรักษาคุ้มครองธาตุกายสิทธิ์เหล่านี้ตามบุพกรรมนะครับ ก็คือมาชดใช้กรรม ของตนนะครับ เมื่อหมดวาระก็จะ เอาธาตุเหล่านี้ก็ทิ้งไว้ในโลกนะครับ ตัวเองก็นำดวงจิตนะครับผมก็ไปอุบัติ นะครับไปเกิดในสถานที่ที่ตามแต่บุญกรรมที่ได้กระทำมานะครับเมื่ออยู่ในลักษณะของก้อนธาตุนะครับเป็นผู้ดูแลก้อนธาตุกายสิทธิ์ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาบำเพ็ญกุศลนะครับบำเพ็ญบุญ กับผู้ที่ มีคุณธรรมสูงนะครับหรือมีคุณธรรมพอสมควรนะครับเพื่อจะได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันกับผู้ที่ได้ครอบครอง สำหรับผู้ที่นะครับผมจะได้ครอบครองสิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่นะครับจากเท่าที่สังเกตดูนะครับคนเหล่านั้นจะค่อนข้างมีคุณธรรมสูงนะครับก็ตั้งตนอยู่ในศีลในธรรมนะครับเจริญจิตตภาวนา อยู่เป็นประจำนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเจอกับบุคคลเหล่านี้นะครับเป็นผู้ครอบครอง ส่วนคตปรอทนะครับ ที่ว่ามีความคล้ายคลึงคล้ายกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความเชื่อเรื่องพลังอานุภาพเรื่องความ อาถรรพ์เร้นลับนะครับ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าคตต่างๆเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวเรามาพูดถึงคตปรอทกันเลยนะครับเพราะว่าคุณสมบัติเดียวกันเลยกับคตเหล็ก นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มีอานุภาพ เหมือนกันเลยนะครับเพราะจัดอยู่ในตระกูลเดียวกันแต่คนละส่วนคนละวรรณะคนละโลหะเท่านั้นเอง จากตำราที่ว่าด้วยเรื่องของคตเนี่ยนะครับผมก็ คตเนี่ยนะครับผมก็จัดอยู่ในประเภทของ กายสิทธิ์นะครับผมที่มีอำนาจฤทธิ์ในตัว ที่เกิดขึ้นกับคนหรือว่าพืชนะครับผมแม้กระทั่งหินแร่ต่างๆนะครับผมโดยเฉพาะที่เกิดขึ้นกับคนและสัตว์เนี่ยนะครับเชื่อกันว่าเป็นเพราะว่าอดีตชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะครับผม ครั้งเมื่ออดีตชาติบุคคลคนนั้นนะครับผมได้เคย อาจเจริญจิตตภาวนานะครับผมได้เคยฝึกฌานสมาบัติเอาไว้จนสามารถที่จะมีอำนาจฤทธิเดชนะครับผม เมื่อตายไปนะครับจากอัตภาพ ที่เคยอยู่ เมื่อมาเกิดใหม่นะครับผมก็ ไม่ว่าคนหรือสัตว์เนี่ยนะครับผม หากที่เคยมีอำนาจฤทธิ์ในตัวตั้งแต่ อดีตชาตินะครับผม ฤทธิ์นั้นก็จะกลับกลายมาเป็นของกายสิทธิ์ติดตัวมานะครับผมซึ่งบางท่านนะครับผมหรือว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับผมจะมีคุณวิเศษตั้งแต่เกิดเลยว่าง่ายๆนะครับ อย่างเช่นในสัตว์ของสัตว์บางชนิดนะครับผมที่เราเคยได้ยินได้รู้นะครับผมก็จะมีในเรื่องของ เขี้ยวเสือกลวงนะครับเขี้ยวหมูป่า หรือว่าลิ้นดำช้องหมูป่าเพชรตาแมวอะไรประเภทนี้นะครับผมก็จะเป็นผลสืบเนื่องมาจากอดีตทั้งนั้นนะครับทำให้ สัตว์เหล่านี้นะครับผม มีของกายสิทธิ์ติดตัวมานะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในพืชนะครับแล้วก็แร่หินต่างๆเนี่ยก็เชื่อกันว่า เป็นภพภูมิของเทวดาชั้นต่ำมาสถิตนะครับผมอย่างเช่นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา นาคยักษ์ครุฑคนธรรพ์นะครับผม แล้วก็คดพืชต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในกลุ่มของโดยเฉพาะต้นไม้นะครับจะเป็นกลุ่มในของพืชที่มีไม้เนื้อหอมนะครับผมแล้วก็เป็นไม้มงคลไม้สกุลสูงนะครับอย่างเช่นต้นพยุง นะครับต้นพยุงนี้นะครับผม เท่าที่เคยได้ยินมานะครับหากนำไปสร้างบ้านหรือกระไดบ้านบันไดบ้านเนี่ยนะครับผมโอ้ทุกรายเลยนะครับบ้านหลังนั้นต้องมีอันเป็นไปเพราะไม้พยุงเนี่ยเป็นไม้มงคลเป็นไม้สูง นะครับก็คือมีเทพเทวดาอารักษ์เนี่ยปกปักรักษาคือเทพค่อนข้างจะสูงพอสมควรเป็นไม้มงคลห้ามนำไปสร้างบ้านเรือนที่ โดยเฉพาะที่ต่ำๆนะครับที่ราวบันไดหรือว่าบันไดนะครับ ก็มีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายหากบ้านใด เรือนใดนะครับผมนำไปสร้างผิดประเภทนะครับผิดที่ผิดทางนะครับหายนะอาจจะมาถึงบ้านหลังนั้นนะครับก็ได้ยินข่าวคราวมาเยอะแยะมากมายแล้วก็ ลองไป หาดูเพิ่มเติมกันนะครับหลายๆท่านก็อาจจะเคยได้ยิน ในเรื่องของไม้มงคลโดยเฉพาะไม้ที่มีสกุลสูงๆนะครับบ้างก็ เป็นคดก็มีนะครับที่เปลือกที่แก่นที่รากที่ผลที่เมล็ดนะครับอย่างเช่น เม็ดขนุนทองแดงนะครับผมคดตาไม้ต่างๆนะครับคดตา ขนุนคดตามะขามคดตาคูนนะครับรวมไปถึงกาฝากต่างๆก็จัดเป็น ของทนสิทธิ์ธาตุกายสิทธิ์จากพืชนะครับผมส่วนแร่นั่นนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็จะมีในเรื่องของ คดหินนะครับผมอย่างในคลิปเลย คดเหล็กนะครับคดปรอทนะครับก็จะมีในเรื่องของ ธาตุกายสิทธิ์ที่เป็น หินปรอทนะครับ ก็คือหินคดปรอทเนี่ยแหละครับ ก็จะเป็น ปรอทที่แข็งตัวเองตามธรรมชาตินะครับผมก็ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆสำหรับคนที่ จะพบเจอของเหล่านี้ธาตุกายสิทธิ์เหล่านี้นะครับของทนสิทธิ์เหล่านี้ประเภทคดนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วบุคคลผู้นั้นนะครับผมจะประกอบด้วยศีลนะครับเป็นคนมีศีลมีสัตย์มีคุณธรรมพอสมควร นะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับ บุคคลเหล่านี้จะมีญาณสัมผัส เพราะว่าคดปรอทจะอยู่ในหินอีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนใหญ่แล้วจะฝังตัวอยู่ในก้อนหิน เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับสามารถที่จะเจริญเติบโตได้เองตามธรรมชาตินะครับผม มีวรรณะมีลักษณะก็แตกต่างกันไป เนื้อส่วนใหญ่นะครับผมจะเป็นเนื้อสีขาวปรอทนะครับมีปรอทผสมซะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วจะต้องทุบนะครับผมทุบก้อนหินก้อนนั้นนะครับผม ถ้าไม่สังเกตหรือนะครับผมผู้ที่ไม่มี ญาณสัมผัสมาทางนี้นะครับผมมีการดลจิตดลใจ หรือเป็นคนที่ช่างสังเกตนะครับผมเห็นลักษณะของหินแร่พวกนี้นะครับผมมองผิวเผินเนี่ยนะครับผมด้านนอกเนี่ยนะ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆหินธรรมดาทั่วไป ส่วนคดปรอทจะฝังตัวด้านในนะครับยากที่จะ รู้นะครับผมว่าก้อนไหนมีคดปรอทไม่มี แต่บางชนิดก็จะดันตัวออกมาตามแข็งตัวเองตามธรรมชาติก็จะโผล่ออกมาจากเนื้อแร่เนื้อหินเลยก็มีแต่ส่วนใหญ่นะครับผมจะฝังตัวอยู่ในเนื้อหิน นะครับเมื่อทุบดูถึงจะรู้ว่ามีคดปรอทนะครับผมฝังตัวอยู่ด้านใน ในส่วนที่คดปรอทฝังตัวอยู่ด้านในนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นเบ้านะครับเป็นหลุมเหมือนบล็อกเลยนะครับผมก็จะมีเม็ด ของปรอทเนี่ยนะครับผมงอกดันแทรกขึ้นมานะครับ เนื้อโลหะนั้นๆก็จะพองพองพองขึ้น เหมือนกับแรงดันอากาศนะครับเกิดแรงดันอากาศสำหรับการงอกการเจริญเติบโตก็จะเป็นหลุมด้านในนะครับเป็นบล็อกอยู่เลยซึ่งก็ ผมเคยสังเกตเห็นหลายหลายก้อนอยู่เหมือนกันนะครับผมที่มี ปรอทงอกเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับผม คดปรอทเนี่ยนะครับผมก็กล่าวกันว่าเป็น ที่สุดของธาตุกายสิทธิ์นะครับผมที่มีลักษณะ ปรอทมีการแข็งตัวเองตามธรรมชาติรูปทรงสีสันหลากหลายมากมายนะครับมีทั้งสีทองสีน้ำตาลนะครับผมแล้วก็สีเกล็ดเพชร สีเงินสีดำนะครับผมซึ่งลักษณะ สีก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นตัวของปรอทเองนะครับผมทำปฏิกิริยานะครับ ในเนื้อของตัวปรอทเอง นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกกินธาตุชนิดไหนมากที่สุดคตปรอทก็จะมีลักษณะวรรณะสีสันตามที่ ได้กินธาตุนั้นๆไปนะครับผมซึ่งเป็นธาตุที่มีพุทธคุณในตัวมีพลังอำนาจในตัวสูง นะครับผม แล้วก็เชื่อกันว่าการที่เราพกปรอทเนี่ยครับผมติดตัวนะครับผมก็เชื่อกันว่าปรอทเนี่ยนะครับผมจะช่วยให้ผู้ครอบครองเนี่ยนะครับปรับสมดุลแล้วก็เพื่อรักษาโรคได้นะครับบางชนิดเนี่ยสามารถที่จะนำปรอทรักษาโรคได้นะครับผมอีกทั้งยังมีฤทธิ์อำนาจในการปกปักปกป้องรักษา คุ้มครองเจ้าของนะครับผมให้พ้นภัยต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นภัยจากภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับเช่นเดียวกันกับเบี้ยแก้เลยนะครับผมมีพุทธคุณเดียวกันแต่เบี้ยแก้เนี่ยนะครับผมก็จะมีกรรมวิธีในการสร้างของครูบาอาจารย์ นะครับซึ่งก็ใช้ปรอทเหมือนกันนะครับผมในการสร้างเบี้ยแก้ ส่วนปรอทที่แข็งตัวเองในธรรมชาตินะครับผมอย่างเช่นคดปรอทนี่ก็จัดเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มี อาถรรพ์มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมคด ปรอทนะครับคดหิน คดเหล็ก คดที่เกิดจากธาตุกายสิทธิ์ต่างๆก็จะจำแนกออกไปนะครับโดยเฉพาะคลิปนี้นะครับคดเหล็กนะครับผมแล้วก็คดปรอทก็จะมีพลังอานุภาพเช่นเดียวกัน ก็จัดอยู่ในประเภทเดียวกันเลยนะครับผมมีการเจริญเติบโตในเนื้อหินนะครับฝังตัวเองอยู่ในก้อนหินหรือลังนะครับผมก็สามารถที่จะงอกหรือเจริญเติบโตได้ในธรรมชาตินะครับ ก็อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ ปกปักรักษาคุ้มครองคุ้มภัยจากภูตผีปีศาจคุณไสยนะครับก็ในเรื่องของพวกนี้จะสามารถ เชื่อถือได้นะครับผมเพราะครูบาอาจารย์นะครับหลายสำนักหลายวัดดังเลยนะครับอย่างเช่นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับผมก็ขึ้นชื่อเลยนะครับในการที่จะนำมาพกติดตัวเพื่อป้องกันคุณไสยภูตผีปีศาจเสนียดจันไรต่างๆนะครับซึ่งด้านในก็บรรจุปรอทไว้นั่นเอง นะครับส่วนปรอทที่แข็งตัวเองตามธรรมชาติครูบาอาจารย์ท่านก็ว่าไม่แพ้กันนะครับเพราะมีพลังงานมีอานุภาพของเทพเทวดาผู้ที่มาเสวยกรรมนะครับปกปักรักษาคุ้มครองแล้วก็เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ครอบครองผู้ที่เป็นเจ้าของโดยเฉพาะผู้ที่ดำรงตนอยู่ในศีลในธรรมมีคุณธรรมนะครับผมประพฤติปฏิบัติดี ที่สำคัญเลยนะครับ ท่านที่จะได้ครอบครองของเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์ต่างๆนะครับผมส่วนใหญ่แล้ว ศีลห้านะครับผมคุณธรรม นะครับต้องมีประจำใจของบุคคลเหล่านั้นสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมให้ได้ศึกษากัน ก็คลิปนี้ขอให้ทุกท่านนะครับผมโชคดีแล้วก็มั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆกันทุกๆท่าน สวัสดีครับผม